ของรายการตั้มสรุปหลายคนมองว่าเราเคยทะเลาะกันตรงนี้แก้มรู้สึกไง
ค่ะ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่การทะเลาะกันนะคะ มันเป็นสิ่งที่ช่วงเวลาหลังจากจบรายการมาแล้วเราไม่ค่อยได้เจอกันไม่ได้คุยกันเท่าไหร่แล้วพอน้องมาเห็นเราในตอนที่สุขภาพจิตใจเราไม่ค่อยดี มันเลยกลายเป็นแบบเขาเลยตกใจ แล้วสิ่งต่างๆที่มันผ่านมามันมีช่วงเวลาที่มันมีบ้างที่เราจะแบบรู้สึกอะไรที่ไม่ช่วงที่ถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีบ้างที่มันบางวันเราเป็นผู้หญิงเราก็จะมี detail เยอะนู่นนี่นั่นน้องก็จะมีในมุมของน้องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเรื่องอะไรเลยที่มันแบบใหญ่โต แต่มันเพียงแค่ว่าวันนั้นน่ะรายการใหม่เขาแล้วเราอ่ะก็ไปเป็นแขกรับเชิญให้น้อง แล้วน้องก็เลยอยากจะพูด อยากจะเคลียร์ใจในสิ่งต่างๆ ที่บางครั้งอ่ะเขาอยากจะพูด เพราะเราไม่ค่อยได้พูดกัน มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับออกมาบอกว่าน้องอ่ะขอโทษเรา จริง ๆ แล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเลย มันเป็นส่วนหลักๆ คือช่วงเวลาที่เราต้องเจอเรื่องราวต่างๆ แล้วเราต้องพักใจเรา เราต้องดูแลสุขภาพจิตใจเรา แล้วมันอาจจะไม่ได้คุยกันมากกว่า ตอนช่วงต้นๆที่เราทำรายการด้วยกัน
มัน เป็นปัญหาตกค้างแล้วจนกลายเป็นปัญหาสะสมด้วยหรือเปล่าคะ
สะสมปะ
มันไม่ได้เรียกว่าเป็นปัญหาขนาดนั้นนะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งที่มันมาจากทั้งตัวเรา แล้วก็เราเป็นเด็กผู้หญิง แล้วน้องเป็นเด็กผู้ชาย มันมีบางครั้งที่อาจจะแบบรู้สึกอะไรบางครั้งที่มันไม่ตรงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันไม่ใช่การทะเลาะกันแน่นอนค่ะ
มันไม่ได้คุยกันนานไหมอะพี่แก้ม
หลังจากที่จบรายการรายการสี่โพธิ์ดำใช่ไหมคะ แล้วช่วงนั้นน่ะแก้มก็มาดูแลสุขภาพจิตใจตัวเองเรื่องของไปหาคุณหมอนู่นนี่นั่นเรากลับมาแล้วน้องก็คือตกใจ เพราะว่าเขาเห็นเราผอมลงมาก แล้วก็เลยแบบหลังจากที่ไม่ได้คุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นเรายังไม่ได้อยู่ใน
หลังจบรายการ
ความพร้อมที่จะคุยกับทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็คือได้คุยกันมาเรื่อยๆหลังจากนั้นใช่
หลังจบรายการไปก็คือพี่แก้มตัดสินใจแบบหา
ต่างคนไม่ใช่การตัดสินใจห่างต่างคนต่างมีหน้าที่รับผิดชอบกันในด้านอื่นพอมันจบรายการไม่ได้เจอกันบ่อยเหมือนเมื่อก่อนแค่นั้นเอง
อย่างนี้แก้มรู้สึกไงบ้างพอตั้มกับโดมเขาค่อนข้างรู้สึกผิดมาก
เราเคลียร์ใจกันไปหมดแล้ว แล้วเราเองก็รู้สึกขอบคุณและขอโทษน้องเช่นเดียวกัน ถ้าสิ่งไหนที่เราทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่สบายใจหรืออะไรก็ตาม เราเป็นพี่น้องกันสุดท้ายแล้วอะเรื่องเหล่านี้มันดีซะอีกที่เราได้คุยกัน แก้มว่าทุกคนเช่นเดียวกัน ไม่ใช่แค่เรื่องราวของแก้มทุกๆคน ถ้าเรามีเรื่องอะไรที่ไม่โอเคเราคุยกัน แล้วมันจะเข้าใจกันมากขึ้น
ณวันนี้สิ่งที่แก้มเผชิญอยู่ภาวะมันได้ลดลงไปแล้วหรือยัง
ดีขึ้นไหม
มันดีขึ้นค่ะ มันดีขึ้น ดีขึ้นมากๆค่ะขอบคุณมากๆทุกๆกำลังใจนะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณและอยากจะขอโทษถ้าทำอะไรที่ทำให้ทุกคนรู้สึกไม่โอเค หรือว่าเป็นห่วงหรือว่าทำให้ทุกคนไม่โอเคในเรื่องอะไรก็ตาม แก้มขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากจะขอโทษด้วยค่ะที่อาจจะไม่ได้แบบแข็งแรงขนาดนั้น
มันใช้เวลานานขนาดไหนครับพี่แก้มกว่าจะกลับมา
ในการ hurt ตัวเองขึ้นมาเลย
ก้าวเข้าในวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่ง
มันค่อยๆค่ะ ค่อยๆมันตั้งแต่หลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ ที่เราว่ามันสะสมมาเรื่อยๆ แล้วเราเพิ่งมาถึงจุดหนึ่งที่มันไม่ไหวจริง ๆ เราก็เลยต้องไปพบกับผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรต่างๆเนี้ยค่ะ
ตอนนี้เรียกว่ากลับมา 100%หรือยังคะแก้มสภาพจิตใจเราอะไรเงี้ย
แก้มว่ามันไม่มีอะไร 100% นะคะ แต่มันมีแต่การ balance ชีวิต แล้วการทำให้ตัวเรารู้แล้วว่าเราไหวตรงไหน เราไม่ต้องแข็งแรงตลอดเวลาก็ได้ ทุกคนเช่นเดียวกัน
บางอย่างบอกว่าเหมือนแก้มไม่กล้าร้องเพลงเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเป็นช่วงหนึ่งที่มันเป็นความรู้สึกของเราเอง แต่น้องรับรู้ได้น้องเลยพูดแบบเหมือนแบบเป็นกำลังใจแล้วเป็นห่วงเราค่ะ มันเป็นภาวะหนึ่งของคนที่ในช่วงเวลาที่จิตใจไม่ได้แข็งแรงมากอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะมี moment ที่เราอาจจะไม่พร้อมไปเจอคนจริงๆหรืออะไรเงี้ย แต่ตอนเนี้ยขออนุญาตพูดได้เลยว่าดีขึ้นมากๆ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ขนาดที่ว่าไหวกับการรับอะไรต่างๆ ก็พยายาม balance แล้วก็ทำในเท่าที่เราทำไหวต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่การร้องเพลงอะเราไม่หยุดแน่นอนค่ะ
ยังต้องไปพบกับแบบผู้เชี่ยวชาญอยู่ไหมคะแก้มตอนนี้
จริงๆคุณแม่เป็นพยาบาลแล้วก็แม่ก็รับฟังอยู่เสมออยู่แล้วค่ะ
อ่า
แล้วตัวแก้มเองก็พยายามจัดการกับความรู้สึกตัวเองหรือเรื่องต่างๆ อย่างเพลงล่าสุดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะลุกขึ้นมาทำเพื่อที่จะเป็นพลังให้กับตัวเองและส่งให้กับคนอื่นๆว่าไม่ใช่คุณคนเดียวนะคะ ที่จะเจอเรื่องราวต่างๆในชีวิต ทุกคนเจอได้ ทุกคนเสียใจได้ ทุกคนทุกข์ได้ ทุกคนมีความสุขได้ ทุกคนมีอารมณ์ ทุกคนเป็นมนุษย์ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนรักตัวเอง แล้วดูแลจิตใจตัวเองมากๆ มันไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรา วันหนึ่งหนูไม่เคยคิดว่าหนูเข้ามาตั้งแต่ 15 ปีที่ผ่านมา วันหนึ่งมันมีจริง ๆ ว่าอาการที่เราเคยเห็นว่าเฮ้ยคนนี้เขาทุกข์ใจเหลือเกิน มันเกิดกับเราจริง ๆ แล้วเราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ทุกคนเช่นเดียวกันค่ะ อยากให้ดูแลตัวเองดูแลจิตใจ แล้วก็เราจะต้องผ่านไปได้ด้วยกัน
เรื่องโซเชียลพี่แก้มจัดการยังไงครับเพราะมันค่อนข้างเป็นต้นเหตุในเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
เอาจริงๆแก้มจัดการที่ตัวแก้มเอง โดยการที่แก้มปล่อยวาง ปล่อยวางในที่นี้คือ แก้มไม่ไหวตรงไหนแก้มก็จะไม่อ่านค่ะ แล้วก็คือในฐานะของคนที่อยู่ตรงนี้ เรารู้สึกว่ามันเป็นสิทธิของผู้คนที่จะสามารถพูดให้ทั้งคำติคำชมต่างๆ ได้ แต่เราเองก็เช่นเดียวกัน เราก็ต้องรู้ใจเราแล้วว่าเราไหวตรงไหน แล้วเราก็จะพยายามดูแลตัวเองและดูแลคนที่เขารอชมผลงานอยู่อย่างเต็มที่ต่อไปค่ะ
โอเค
Comeback เร็วๆนี้เนาะ comeback เร็วๆนี้เนาะ
Comeback แล้วแม่
Comeback แล้ว comeback แล้วเพลงใหม่
เนี่ยให้เฟรมหน่อยได้ไหม
เออเพลงใหม่ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
เนี่ยค่ะ เย้
ชื่ออะไรนะ
ฟังที่ไหนฟังที่ไหน
ฟังได้ทุกที่เลยค่ะ ไปดาวน์โหลดได้เลย
MOMD
MV ปล่อยแล้วนะคะ ดูใน YouTube ช่องวัน 31 ได้ค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
โอเค ถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปกัน